ครัวบ้านหญิง อี พี เก้า แกงเห็ดถอบ ลำแต้ๆ จ้าว ตามมาดูวิธีการทำได้เลยเจ้า
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย